เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับสินค้านะครับจะเป็นเลเซอร์ scope นะครับตัวนี้จะเป็นเลเซอร์ติด scope นะครับราคาถูกนะครับราคาประหยัดนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับผมก็จะมีในส่วนของสีเขียวกับสีแดงนะครับสมาชิกนะครับผม เลเซอร์ scope ตัวนี้นะครับสามารถนะครับผมติดกับปืนได้เลยนะครับแล้วก็สามารถติดกับ scope ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลเซอร์กันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นในส่วนของเลเซอร์สีแดงนะครับสมาชิกนะครับผมอ่านี่นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ฐานเข้าไปเลยนะครับสมาชิกนี่นะครับ อ่านี่นะครับผมจะเป็นในส่วนของเลเซอร์สีแดงนะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของอ่าปรับในนะครับสมาชิกนะครับผมนี่นะครับ เวลาปรับจะเป็นแบบปรับในนะครับนี่นะครับ ปรับบนล่างซ้ายขวานะครับจะเป็นแบบปรับในนะครับเหมือนกันนะครับนี่นะครับตัวนี้ที่ผมเลือกเอาปรับในมาเพราะว่าเวลาเกี่ยวกิ่งไม้ออกล่าอะไรนะครับทำให้ไม่เคลื่อนนะครับสมาชิกนะครับนี่นะครับผม แสงชัดมากนะครับสำหรับสีแดงนะครับผม หรือท่านไหนนะครับที่ชอบ ในส่วนของ ใส่เลเซอร์หางหนูก็ได้นะครับสมาชิกนะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบของเขานะครับสำหรับหางหนูตัวนี้นะครับผมระบบเปิดปิดแบบหางหนูนะครับสมาชิกนะครับผม นี่นะครับ ก็เอาตัวนี้ออกเลยนะครับสมาชิก สามารถเปลี่ยนได้นะครับสมาชิกนะครับ นี่นะครับผม ก็ล่อนไปตรงนี้เลยนะครับสมาชิกนี่ นี่นะครับผม วิธีการประกอบนะครับง่ายๆนะครับใส่ฐานไปก่อนนะครับผมนี่ โอเคนะครับผม นี่ครับก็จะเป็นในส่วนของปุ่มนะครับกดค้างแบบนี้นะครับสมาชิกนะครับผมสำหรับเลเซอร์หางหนูนะครับเวลาออกล่านะครับกดค้างปุ๊บนะครับเวลาเรายิงก็ยิงเสร็จก็ปล่อยแบบนี้นะครับ นี่นะครับเวลาปล่อยเราก็ ไฟก็จะดับแบบนี้นะครับโอเคนะครับผม สำหรับเลเซอร์ตัวนี้นะครับของแถมก็จะมีในส่วนของปัจจัย L นะครับ สองตัวนะครับผมตัวนี้สามารถติดกับปืนได้เลยนะครับจะเป็นรางยี่สิบมิลนะครับสมาชิกนะครับผมแล้วก็มีตัวนี้แถมให้อีกหนึ่งตัวนะครับก็คือตัว จับกับ scope นะครับระหว่าง scope กับเลเซอร์นะครับตัวเลเซอร์นะครับสมาชิกนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับผม ตัวนี้นะครับสีแดงจะอยู่ที่ราคานะครับ สี่ร้อยเก้าสิบบาทรวมจัดส่งฟรีนะครับผม เดี๋ยวไปดูสีเขียวกันนะครับสีเขียวก็แสงจะ สว่างกว่าสีแดงนะครับสองเท่านะครับสมาชิกนะครับผม สีเขียวจะอยู่ที่ราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งฟรีนะครับสมาชิกนะครับผม หลักการใช้งานเหมือนกันนะครับนี่นะครับ ของแถมเหมือนกันหมดเลยนะครับสมาชิกนะครับผม วิธีการใช้งานเหมือนกันนะครับปรับในเหมือนกันนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับผม แล้วก็ จะมีคู่มือเอกสารการใช้งานนะครับแถมให้หนึ่งเล่มนะครับสมาชิกนะครับผมสินค้านะครับผมได้ผ่านการ คิว ซี จากร้านนะครับผมทุกตัวทุกชิ้นนะครับจะมีสติ๊กเกอร์ คิว ซี แบบนี้นะครับสมาชิกนะครับผม หมดกังวลได้เลยนะครับว่าซื้อไปจะมีปัญหานะครับสมาชิกทุกท่านนะครับผมหรือมีปัญหานะครับภายในสิบวันนะครับทางร้านเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับลองทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับทางร้านมีสินค้าหลายรุ่นหลายแบรนด์ให้บริการนะครับผมวันนี้ก็รีวิวนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ